สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยและ TNN 2 ค่ะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะเชิญคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพมานั่งพูดคุยให้ความรู้กันในทุกเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็พบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวนะคะสถานการณ์ของการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือโควิด -19 นั่นเองนะคะซึ่งแน่นอนว่ามีในหลายๆด้านนะคะที่ส่งผลกระทบกับสุขภาพของเรานะคะแล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยเรียกว่า อาจจะลืมนึกถึงถ้าเกิดว่าเรายังไม่ทันได้ป่วยแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ป่วยแล้วเนี่ยหรือว่าคนที่แบบมีคนในครอบครัวป่วยก็จะเริ่มเห็นภาพที่แชร์ในโซเชียลแล้วก็อาจจะเกิดความกังวลใจและความน่ากลัวกันมากก็คือเรื่องของการนอนท่านอนนะคะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้กระแสที่มีการแชร์กันในโซเชียลก็คือเรื่องของท่านอนของผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นก็คือเหมือนเขาจะบอกว่านอกจากจะต้องไปใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วท่านอนจะต้องมีท่านอนเฉพาะพิเศษซึ่งแบบดูทรมานมากเขาจะแชร์กันเนี่ยต้องนอนท่านี้นะมันจะทรมานมากเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เลยทำให้หลายๆคนก็อาจจะเป็นประเด็นว่าสงสัยว่าเอ้าทำไมต้องมีการนอนแบบนั้นเพื่ออะไรอย่างไรบ้างนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงทุกเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวกับการนอนนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับโควิด -19 หรือโควิด -19 นั่นเองนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะจากศูนย์นิทราเวชโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะขอต้อนรับค่ะท่านอาจารย์แพทย์หญิงปุณฑริก ศรีสมัครค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่สละเวลามาในรายการเพราะว่า
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
คุณหมอตอนนี้คุณหมอทุกคนในประเทศต้องยุ่งเหนื่อยมากๆแน่เลยนะคะเพราะว่าแบบโอ้โหสุดๆกันจริงๆนะ
ยุ่ง <chuckles> เหนื่อยค่ะ ค่ะ
ในตอนนี้สำหรับการ จัดการการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะก็คิดว่าคุณหมอทุกคนก็ต้องยุ่งมากๆนะคะแต่ว่าในฐานะรายการก็คิดว่าจะเป็นหนึ่งช่องทางที่จะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
เชื้อไวรัสโควิด -19 หรือโรคโควิด -19 นั่นเองนะคะประเด็นหนึ่งที่
ค่ะ
พูดถึงมีการแชร์กันมากก็คือเรื่องของการนอนโดยเฉพาะท่านอนของผู้ป่วยโควิดด้วยซ้ำค่ะคุณหมอที่แบบเขาก็แชร์กันว่าแบบ
อ๋อค่ะ
ดูแลตัวเองดีๆนะถ้าเกิดว่าติดโควิดแล้วเนี่ยต้องไปนอน
นอนคว่ำใช่ไหมคะ
คว่ำแบบนี้นะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอย่างนี้อย่างนั้นซึ่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมาถามอาจารย์นะคะว่าเฮ้ยทำไมต้องทำท่านี้ล่ะแล้วจำเป็นไหมต้องทำทุกคนไหมเวลาใส่เครื่องช่วยหายใจหรืออะไรก็ตามนะคะวันนี้จะขอเนี่ยถามทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการนอนเลยนะคะก่อนอื่นก็ถามเรื่องความสำคัญของการนอนก่อนดีกว่าค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องของความสำคัญค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วการนอนเนี่ยคือยิ่งในช่วงโควิดนะคะสถานการณ์รอบๆตอนนี้มันไม่ค่อยปกติ
ค่ะ
นะคะมันก็จะทำให้เกิดความเครียดขึ้นนะคะ
อืม
หมอพบว่าคนไข้หลายๆคนในช่วงนี้เนี่ยมีปัญหาการนอนมากขึ้น
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการ work from home ที่ทำให้ตารางชีวิตเราเปลี่ยน การกินการนอนอะไรก็รวนไปหมด
ค่ะ
เรียนออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะเราก็พบว่าหลายๆคนเนี่ยกลายเป็น เด็กๆบางคนเนี่ยนอนกลางวันตื่นกลางคืน
อืมๆๆ
นะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ งงว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นกับเด็กๆช่วงนี้นะคะก็บางทีเด็กก็จะเหมือนกิจกรรมช่วงกลางวันลดลงก็ทำให้กลางคืนแบบนอนยากขึ้นหรือว่าคนไข้หลายๆคนที่
ค่ะ อืม
work from home ทำงานที่บ้านก็คือตารางเวลาชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ไม่ค่อยชัดเจนระหว่างชีวิตส่วนตัวกับงานเพราะว่าอยู่บ้านตลอดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำงานกันจนถึง3ทุ่ม4ทุ่มแล้วพอถึงเวลานอนก็นอนไม่หลับ
อืม
นะคะ
อืม
ก็จะทำให้ชีวิตเหมือนรวนไปหมดนะคะอันนี้ก็
อืมใช่เลย
ค่ะก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยพอเริ่มมีการนอนที่รวนเนี่ยก็จะพบว่าเอ๊ะอารมณ์ใจคอมันเหมือนแย่ลงเนาะช่วงนี้
ผิดปกติไปจากเดิมใช่ไหมคะ
เหนื่อยๆนะคะ energy หรือว่าพลังงานไม่ค่อยมี
อ๋อ
นะคะแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะเครียดง่ายขึ้นจัดการชีวิตอะไรลำบากขึ้นนะคะ
อืม อืมเครียดง่ายขึ้นนี้น่าจะเห็นได้ชัดคือตอนแรกจะรู้เลยค่ะว่าพอเริ่มมีการล็อกดาวน์มีการทำงานที่บ้าน
ค่ะ
ที่จะพบหลายๆคนที่แชร์มาแล้วคล้ายๆกันเยอะคือเขาจะบอกว่ากลางคืนคือเขานอนดึกมากเลยอะคือเหมือนดูซีรีส์หรืออะไรคือดึกแบบ
ค่ะ ดูสิ ค่ะ
แล้วกลางวันคือตื่นสายแล้วก็เหมือนนอนกลางวันเหมือนกลายชีวิตเขาเปลี่ยนแบบจนแปลกใจคือไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่ปกติก็ไปทำงานออฟฟิศธรรมดา
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือก็งงอ่านแล้วก็แบบเออว่ะทำไมเนาะทำไมหลายๆคนเป็นเราเห็นใน social ที่เขาแชร์กันว่าเป็นกันเยอะเลยเฉพาะแบบคนที่เคยมีชีวิตประจำวันอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ เคยมีกิจกรรมนอกบ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็สลับกลายเป็นสลับกันไปเลยพอคุณหมอว่าเด็กๆก็เป็นก็เลยอ๋อ
ค่ะ เด็กๆก็เป็นค่ะ
แสดงว่ามีเด็กๆมีปัญหาเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนกันไม่คิดว่า ตอนแรกยังคิดเป็นเพราะว่าเป็นพวกเนี้ย อยากดูซีรีส์แหละอยากนอนดึกบ้างเพราะว่าไม่ต้องตื่นไปทำงานแต่เช้าหรือเปล่าเลยดูยาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำตอนกลางคืน
เนาะค่ะ บางทีเด็กๆเขาเหมือนกับว่าพอจริงๆต้องบอกว่า ชีวิตคนเราเนี่ยสมองเราเนี่ยค่ะเขาชอบอะไรสม่ำเสมอ
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่เรามีตารางชีวิตที่เป็น routine
ค่ะ
มีชีวิตประจำวันคือใช้ชีวิตกลางวันตื่น
ค่ะ
ใช้ชีวิตกลางวันแล้วก็หลับกลางคืนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
สมองเราเขาชอบว่าเขาคาดเดาได้ว่าเวลานี้เขาจะหลับเวลานี้เขาจะตื่นใช่ไหมคะ
อื ม อืม
ทีนี้การ work from home การเรียนออนไลน์เนี่ยค่ะมันไม่ค่อยมีตารางที่มันเหมือนไม่ต้องเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
พอไม่ต้องเดินทางเนี่ยบางทีการนอนเนี่ยก็จะถูก delay ออกไปก็จะตื่นสายขึ้น
อืม
หรือว่าตารางการทำงานเนี่ยบางทีมันก็จะบางทีเราทำงานแล้วเราก็โอ้ไม่เป็นไรอยู่บ้านเนาะเราก็ทำงานลากไปจนถึงทุ่ม2ทุ่มนะคะ 3ทุ่มยังไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ง่วงแล้วก็ไม่เป็นไรอยู่บ้านก็เดี๋ยวทำงานต่อไปก่อนสักหน่อยมันเกิดการหยวนเยอะขึ้นื
อ ม
ในตารางชีวิตนะคะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ความสม่ำเสมอเนี้ยเสียไป พอความสม่ำเสมอเสียไปเนี่ยสมองเขาคาดเดาได้ยากว่าเวลานี้เขาควรจะผลิตการนอนไหมหรือเวลานี้เขาควรจะกระตุ้นให้ตัวเองตื่นตัวเขาควรจะหลั่งฮอร์โมนอะไรเพื่อให้เราดำเนินชีวิตในช่วงนี้เพราะเขางง
อืม
เพราะว่าตารางชีวิตเราไม่สม่ำเสมอค่ะ
อืม อืมอันนี้คือเริ่มจากกิจวัตรประจำวันที่เราทำเองแหละ
ในช่วงแรกค่ะ
อันนี้เราคือสามารถปรับได้ด้วยตัวเราเอง
ด้วยการปรับกิจวัตรค่ะ
ซึ่งพอมันเราเปลี่ยนมันก็เลยทำให้ระบบมันเลยรวนไปหมดสมอง
รวนค่ะ
<chuckles>
งงไปหมดค่ะ
ไปหมด <chuckles> ประมาณนี้งงไปหมดสมองก็งง
งงไปหมดค่ะ
ก็เลยทำให้ส่งผลกับร่างกายก็คือมึนงงหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
บางทีจะรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นในเวลาที่เราต้องตื่นมาทำงานใช่ไหมคะก็จะรู้สึกเหมือนพลังงานมันไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยสดชื่น ค่ะ ค่ะ
หรือในเวลาที่เราควรจะนอนก็ดันนอนไม่หลับเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะอืมอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของไม่ได้มีอะไรมากระทบไม่ได้มีอะไรเครียดหรอกเป็นที่กิจกรรม
กิจกรรมระหว่างวัน
เพราะ ระหว่างเพราะฉะนั้น คุณหมอแนะนำว่าอย่าไปทำอะไรที่มันผิดปกติเช่นอุ๊ยวันพรุ่งนี้ไม่ต้องไปทำงานนี่หว่าดูซีรีส์ยิงยาวดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าอันเนี้ยจะเหมือนเราควรนอนเป็นเวลาคือควรเข้านอนตรงเวลาตื่นนอนตรงเวลาสม่ำเสมอ
นอนให้เป็นเวลา ค่ะ ค่ะๆ
นะคะแล้วก็ เพราะว่าสมองเขาชอบอะไรง่ายๆสมองเราเหมือนเด็ก3ขวบนะคะเขาชอบอะไรง่ายๆเขาชอบอะไรที่คาดเดาได้
อืม ค่ะๆ อื
กี่โมงหลับกี่โมงตื่นแบบนี้ค่ะแล้วก็จะทำให้การกินของเราเนี่ยตรงเวลาเพราะว่าเขาก็จะหลั่งฮอร์โมนต่างๆตรงเวลาจะทำให้การมีพลังงานของเราในการโฟกัสกับอะไรหรือว่าการที่เราอ่านหนังสือหรือว่าการทำงานก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
มๆอืม อืม ค่ะ ค่ะ อืมส่งผลเหมือนพวกสมองล้าอะไรอย่างงี้ถ้าเป็นพูดอธิบายง่ายๆใช่ไหมคะพอสมองเขา
ค่ะ
ไม่ชอบอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะเหมือนไม่ได้พักผ่อน
เขา ใช่ค่ะเขาก็เหมือนเขาทำงานได้ไม่เต็มที่ของเขาค่ะ
อาใช่ไหมคะก็อยู่ดีๆเพราะฉะนั้นอย่ามาอยู่ดีๆนอนดึก ทำเหมือนเดิม <chuckles>
เขาบอกว่ามันจะเหมือนกับsocial jet lag ก็จะมีศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่าเป็น social jet lag
ว้าว
เราเคยได้ยินคำว่า jet lag ใช่ไหมคะ
ค่ะ
jet lag ก็คือเวลาเราบินข้าม time zone ไป
ค่ะ
เราพบว่าการนอนของเรายังเหมือนประเทศต้นทางอยู่
ค่ะๆใช่ๆ
ก็คือการที่เราใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะมันเหมือนเรา social jet lag ก็คือ
อืม
เหมือนจริงๆแล้วเราทำให้ตัวเราเนี่ย jet lag ด้วยกิจกรรมระหว่างวัน
อ๋อ ไม่ได้ย้ายพื้นที่ time zone ไม่ได้ย้ายภูมิประเทศอะไร
ค่ะ
อันนี้ทำให้เกิดอ๋อเป็นปัญหานี้แต่ก็แก้ได้ด้วยตัวเราเองใช่ไหมคะ
ก็ปรับการนอนค่ะ
อันนี้คุณหมอแนะนำนะคะ
ทำให้เป็นเวลาแล้วก็สม่ำเสมอค่ะ
คืออันนี้ก็สามารถปรับใช้ได้กับทั้งเด็กๆกับทั้งคุณพ่อคุณแม่คนทำงานออฟฟิศที่กำลังมีปัญหาแบบนี้อยู่แก้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ จัดตารางชีวิต
กับตารางชีวิตให้ดีที่มีอย่างที่สองก็คือเครียดค่ะคุณหมอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีภาวะเรื่องของโรคระบาดมันส่งผลกระทบทุกอย่างการงานเศรษฐกิจ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เข้าใจมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ
รายได้ลดไม่มีแบบอันทุกอย่างจะเจ๊งอะไรเงี้ยแต่ว่ารายจ่ายยังเท่าเดิมคือมันโหมัน
ใช่ค่ะ
สุดๆใช่ค่ะแล้วก็นอนไม่หลับ
รุมกันไปหมด ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าอันเนี้ยเป็นปัญหาเรื่องของพอเราเครียดนะคะ กลไกของร่างกายเราเนี่ยเขาจะหลั่งฮอร์โมนนะคะ
ค่ะ
ที่ทำให้เราตื่นตัวเยอะ
ค่ะ
อยู่ตลอด ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นกลไกของสมองที่พยายามจะช่วย เหมือนกับพยายามจะให้เรามีเวลามากขึ้นในการคิดแก้ปัญหาในชีวิต
ค่ะ
แต่ที่พอมันเป็นไปนานๆแล้วมันค่อนข้างล้า เพราะว่าเวลานอนไม่หลับเนี่ยทรมานมากๆนะคะ
ค่ะ
คือเนี่ยหมอเข้าใจมาก
อืม
เพราะว่าคนไข้หมอหลายๆคนเนี่ยบอกว่าหมอนอนไม่หลับคือแบบทรมาน เข้าใจเลย ว่าเวลานอนไม่หลับมันแย่
อืม
มันรู้สึกแย่มาก
คือ จะอยากนอนอยู่ใช่ไหมคะแต่มันนอนไม่ได้
ๆค่ะ ทีนี้ในช่วงนี้เนี่ยด้วยกิจกรรมที่เราสามารถทำได้จำกัดนะคะ
อืม
เขาบอกว่าเวลาที่ดีในการที่จะ บอกว่าคุณภาพการนอนคืนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย คือ 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอนนะคะ
ค่ะ
60 นาทีก่อนเข้านอนเนี่ย หมออยากให้เรา รีแลกซ์ อยากให้ผ่อนคลาย มีช่วงเวลาในการผ่อนคลายตัวเองและกลับมาดูแลใจของเรา นะคะ
ค่ะ
การกลับมาดูแลใจของเราเนี่ยก็คือ ปิดมือถือ
<chuckles>
ปิดโซเชียลนะคะเขาอยากให้
ค่ะ
screen off เขาบอกเป็นเวลา screen off คือนอกจากแสงที่มาจากหน้าจอนะคะ
อืม ค่ะ
จะทำให้การนอนเราแย่ลงแล้วเนี่ย เราพบว่า คอนเทนต์ต่างๆที่อยู่ในโซเชียลหรืออยู่ในทีวีโทรทัศน์เนี่ยไม่ค่อยชวนนอนเท่าไหร่นะคะ
ช่วงนี้ยิ่งเป็นเรื่องของกระแสเรื่องของโรคภัยค่ะอุ๊ยอันนู้นฉีดยาวัคซีนตายอันนี้มีสายพันธุ์
เครียดมาก
แล้วเข้ามาอะไรอย่างงี้แบบโอ้โฮมาตอนประมาณสัก
ๆนั้นเข้ามา ใช่ไหมคะ
สองทุ่ม อะไรอย่างเงี้ยข่าวมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เวลาเราเกิดความกลัวหรือเราเกิดอารมณ์ เวลาเราเสพข่าวเหล่านี้ค่ะ
ค่ะ
สมองเขาจะตื่นตัวเยอะ พอสมองเขาตื่นตัวเยอะเนี่ย เราจะต้องใช้เวลาในการกดเขาลง สมองเราก็เหมือนเด็กๆที่ต้องกล่อม
ค่ะ
เขาถึงจะนอนได้ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้น ช่วงเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอนเนี่ย อยากให้กล่อมสมองเขาหน่อยนะคะเพื่อที่จะให้เขาเข้านอนได้ง่ายนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็
อืม
จะได้ไม่ฝันร้าย
อืม
คนไข้บางคนมีปัญหาเรื่องฝันร้าย เพราะว่าฝันเนี่ยเขาจะช่วยคลายเครียดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเครียดในช่วงก่อนนอนเยอะนะคะ
อืม
บางทีเราจะมีฝันร้ายได้
อืม
ก็อาจจะฟังเพลงเบาๆนะคะ อ่านหนังสือเบา
อืม
นะคะ ถ้าเกิดว่า แล้วก็อยู่ในที่ที่ไม่สว่างมาก เพื่อที่จะช่วยเหมือนกล่อมให้สมองเขา
อืม ค่ะ
สงบลงนะคะ ถ้าชอบสวดมนต์
อืม
ทำได้ ถ้าชอบนั่งสมาธิทำได้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
อืม
เราทำกิจกรรมที่เราชอบนะคะ
ค่ะ
ที่แบบช่วยให้เราผ่อนคลาย keyword คือ การผ่อนคลายอย่างน้อย 60 ชั่วโมงก่อนการเข้านอน
อืม
ให้สมองเขาหยุดคิดอะค่ะ
ค่ะ
บางคนบอกหมอว่าเขาปิดสวิตช์ความคิดไม่ค่อยได้นะคะ มันก็จะบอกว่าให้ลองทำกิจกรรมอะไรที่เหมือนดึงตัวเองออกมาจากความคิด
อืม ค่ะ
นะคะ ถัก knitting ก็ได้ค่ะ
อื
ถักโครเชต์ก็ได้ค่ะ
มอืมๆ
ให้มันแบบเบื่อเบื่อนิดนึง แต่ว่าไม่
<chuckles> กิจกรรมที่มันเบื่อๆนิดหนึ่ง <laughs>
นิดนึงค่ะแต่ถ้าเบื่อมากเราจะหงุดหงิดจนไม่อยากทำ
อ๋อๆมันจะส่งผลกับอารมณ์อีกอืม
ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเบื่อนิดนึงแบบไม่ต้องใช้ความพยายามมาก
ค่ะ
เพราะเวลาเราพยายามมากอย่างบางที เราสนุกกับการดูซีรีส์หรืออะไรมาก
เล่นเกมก่อนนอนคุณหมอ
เราจะ ใช่เราจะตื่นเต้นแล้วเราจะ into it มากๆ
อ๋อ
สมองเขาก็จะถูกกระตุ้นขึ้นมาอีกนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะทำให้การเข้านอนเกิดขึ้นได้ยาก
อื
นะคะ
มนะคะนี่ก็คือเบื้องต้นในเรื่องของถ้าเกิดมีความภาวะความเครียดสิ่งแรกก็คือ60นาทีหรือ1ชั่วโมงก่อนเข้านอนปิดทุกอย่างให้หมดนะคะพยายามหาอะไรที่ผ่อนคลาย
ภาวะก็ 1 ชั่วโมงก่อนเข้านอน
ใช้อุปกรณ์เท่าที่มีช่วย
อิเล็กทรอนิกส์ให้น้อย
ให้น้อยที่สุดนะคะอาจจะใช้แบบเสียงเพลงหรือว่า
ค่ะ เสียงเพลงเป็นเพลงบรรเลงค่ะ
อะไรอย่างงี้อโรมาอะไรอย่างงี้ช่วยไหมคุณหมอ
อโรมาก็ช่วยได้ค่ะ
ช่วยใช่ไหมคะช่วงก่อนที่เราจะนอน
ใช่ค่ะ อโรมาก็ช่วยได้ กลิ่นที่เขาแนะนำก็อาจจะเป็นกลิ่นพวกลาเวนเดอร์ก็จะช่วยเรื่องนอนได้ดี
อื ม <coughs> อืมอันนี้คือแบบยังไม่ต้องใช้ยา
นะคะ ยังไม่ต้องค่ะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ออกกำลังกายระหว่างวันช่วยไหมคุณหมอ
ช่วยมากๆค่ะ เพราะเขาบอกว่า
อืม
ช่วงนี้บางทีเรา work from home นะคะ
ค่ะ
limit fitness ก็ปิดนะคะ
ใช่ค่ะ
เราไม่มีกิจกรรมอะไรที่
ค่ะ
ให้เรามี การใช้พลังงานเยอะ
ค่ะ
คือการใช้พลังงานระหว่างวันเนี่ยค่ะ เมื่อเราใช้พลังงานไปเนี่ย ร่างกายเราจะมีสะสมความง่วง
ค่ะ
เนื่องจากการใช้พลังงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าพอเราใช้พลังงานน้อยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะง่วงน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นหมอก็มักจะบอกว่าพยายามมีกิจกรรม
ค่ะ
ทำงานบ้านหรือว่าเดินไปเดินมาในบ้านนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ใครมีที่ออกกำลังกายในบ้านก็ออกกำลังกายในบ้านนะคะอาจจะ
อืม
weight training เล็กๆน้อยๆให้ได้เหงื่อหน่อยนะคะ
ค่ะ
เพื่อช่วยสะสมความง่วงให้เขาเยอะ
อืม
ความง่วงเหมือนความหิวนะคะยิ่งเราสะสมมาเยอะเราจะกินได้เยอะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ อาโอเค วันนี้เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้หิวมากเดี๋ยวมันจะกินเยอะเกินกว่าที่เราต้องการอย่างงี้ใช่ไหมคะก็พยายามสะสมความง่วง
ใช่ค่ะ สะสมความ ง่วงหรือว่าสะสมก็อย่างที่บอกความง่วงของความหิวสะสมความง่วงไว้เยอะๆ
เพลีย ความหิว เยอะๆนะคะเหมือนกัน อันนี้ก็คือเรื่องของว่า อย่างงี้จริงๆเปิดตัวเองเล่นเปิดยูทูบเต้นตามอะไรอย่างงี้แต่ไม่ต้องใช้พื้นที่เลยมันจะมีแบบ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เดินอยู่กับที่อะค่ะแต่ก็จะมีแบบเดินแล้วยกแขนซ้ายยกแขนขวาแต่ว่าไม่ได้ไปไหนเลยค่ะอยู่กับที่ไม่ต้องใช้
ค่ะ มีท่านั้นท่านี้ ค่ะอยู่กับที่
พื้นที่ประมาณ1คูณ1 แค่นั้นเองนะคะ
ก็เป็นการเป็นตัวช่วยหมอบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเขา enjoy outdoor activity หมอก็บอกว่าหมอเข้าใจได้เลยแต่ว่าจริงๆช่วงเนี้ยเราอาจจะต้องเหมือนเราอาจจะโอเคไม่ต้องเอา10เต็มก็ได้เอาสัก7หรือ8หรือว่าอาจจะสัก6ก็ยังดีดีกว่าไม่ทำเลยนะคะ
อืมๆเข้าใจ ค่ะ อืม เอาเปิดหน้าต่างก็ได้เอาหน้าไปแล้วก็ <chuckles> อืออะแถวๆหน้าต่างก็ยังดีได้มองออกไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของการที่นอนไม่หลับค่ะอันนี้เป็นปัญหาของตัวเองแต่ตอนแรกกังวลจนแฟนทักว่าเธอป่วยหรือเปล่าคือด้วยความที่เวลาออกไปข้างนอกจะเป็นคนแบบ
ค่ะ ค่ะ
alert แบบนี้คุณหมอ แล้วก็แต่ว่าเจอคนนั้นเจอคนนี้ทักทายใช่ไหมแต่พอช่วงที่แบบ
ค่ะ
ต้องอยู่บ้านแล้ว work from home นะช่วงแรกจะเป็นนอนทั้งวันเลยคุณหมอทั้งวันทั้งคืนด้วยไม่ใช่กลางคืนไม่หลับนะ กินข้าวเสร็จตอนเช้าประมาณสัก10 โมงกว่าง่วง
ง่วง
นั่งอยู่โซฟาดูวิญญาณโน้ปุ๊บไปแล้วปุ๊บใกล้ๆเที่ยงตื่นมากินข้าวแฟนปลุกบางทีบางวันต้องมาแฟนปลุกให้กินข้าวเที่ยงกัน
ค่ะ ค่ะ
กินเสร็จปุ๊บบ่ายเอาใหม่คุณหมอ
หลับเลยใช่ไหมคะ
แล้วเป็นอย่างนี้เป็นอาทิตย์แบบช่วงแรกๆอะคุณหมอแบบมันเหมือนเราไม่มีอะไรทำเราก็ มันก็นั่งอยู่กับที่เราก็แบบยังไงดีวะหลับ
ค่ะ
<chuckles> แล้วคุณแฟนถามป่วยเปล่าเนี่ย
เพราะว่า จริงๆต้องบอกว่ามันคือการปรับตัวค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเรามีกิจกรรมมีเราถูก
อ๋อ
drive ด้วย activity ตลอดชีวิตประจำวันมันเหมือนมันมีกำหนดการตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอไม่มีกำหนดการแรกๆมันจะเอ๊ะ <chuckles>
<chuckles> ทำอะไรล่ะ <laughs> ค่ะ
ทำอะไรดีใช่ไหมคะเพราะงั้นก็ช่วงนี้หมอก็แนะนำว่าหากิจกรรมที่ทำได้ในบ้านนะคะ
อืม อืมเป็นตารางอืม
ทำกับข้าวก็ได้ค่ะอาจจะไม่เคยทำก็ถือเป็นโอกาสที่เราจะได้ลองทำกับข้าวหรือลองทำอะไรใหม่ๆที่
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อาจจะ ทำให้เรามีความสุขกับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
อืม อืม ก็เลย ตอนแรกก็ยังงงเหมือนกันค่ะว่าอ้าวทำไมนอนเยอะจังงงตัวเองแฟนก็งงจนแฟนถามว่าป่วยหรือเปล่าเพราะว่าแบบอ้าวอยู่ดีๆทำไมเป็นคนไม่ได้มานอนกลางวันทำไมอยู่ดีๆมานอนเช้ากลางวันและเย็นกลางคืนก็นอนก็ตื่นปกติเหมือนตัวเองปกติเลยค่ะคุณหมอแต่ก็อะสายๆมาหลับอีกแล้วบ่ายหลับอีกแล้วแต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นอันตรายอะไรถือว่าเป็นช่วงปรับตัว
ค่ะ เย็นนอนเยอะขึ้น ค่ะ ปรับตัวแต่ว่าถ้ามันเป็นเยอะนะคะหมายถึงว่าเป็นต่อเนื่องนานใช่ค่ะก็อาจ
ยาวๆ จะส่งผล
จะทำให้ ในระยะยาวนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการนอนกลางคืนไม่ได้อาจจะแบบกลายเป็นแบบกลับกลางวันกลางคืนไปเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ การนอนได้นั่นคือ อืม ค่ะแต่ก็อย่างที่คุณหมอบอกจริงๆคือกลัวอ้วนด้วยค่ะเพราะแบบอ้าวฉันไม่ใช่พลังงานเลยเหรอเนี่ยฉันนอนแบบเริ่มแบบกินนอนกินนอนเริ่มแบบ
ค่ะ
จะเป็นหมูแล้วเนี่ยก็เลยพยายามหากิจกรรมทำอย่างที่คุณหมอพยายามบอกเริ่มแบบตั้งว่าบ่าย
ค่ะ
3ฉันต้องออกกำลังกายทุกวันขึ้นลู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพยายามแบบ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
fix ตัวเองว่าแบบบ่าย 3อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะเป็นช่วงที่จะหลับสุดๆก็เลยรู้สึกว่าอะเอาเวลานี้แหละบางทีก็เผลอคุณหมอแต่ก็ต้องแบบ
ดีค่ะ ดีมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ นิดหนึ่ง 15 นาที
นิดนึงแต่ว่าแบบลุกขึ้นมา
ค่ะ
สู้มัน <chuckles> อันนี้ก็คือเรื่องของตัวเองนะคะที่เป็นปัญหาอื่นๆมีไหมคะคุณหมอเรื่องของคนที่ Work from home กับโควิดแล้วก็มีปัญหาเรื่องการนอนตอนนี้หรือว่ามีเท่านี้ประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ จริงๆจะเป็นเรื่องของตารางชีวิต
เอาตารางชีวิตประมาณนี้
แล้วก็ความเครียดจากสถานการณ์รอบข้างนะคะ
อ๋อความเครียดแล้วนอนไม่หลับเครียดแล้วนอนไม่หลับกินยาไหมหมอตอนเนี้ย
จริงๆแนะนำว่าเราลองปรับสุขอนามัยเบื้องต้นกับของการนอนก่อนนะคะถ้าไม่ไหวจริงๆก็มาคุยกันหรือว่ามาปรึกษากันเราก็มีทางช่วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นก็แต่ว่าให้อยู่ภายใต้การแนะนำของคุณหมอจะดีที่สุด
การดูแลดีกว่าค่ะ
อย่าไปสั่งซื้อยาเองหรือว่าอะไรตอนนี้
ไม่อยากให้ซื้อเองค่ะ
เด็ดขาดนะคะเพราะว่าอาจจะส่งเสริมความเครียดหรือส่งผลให้ผลร้ายต่อสุขภาพไปกันใหญ่ได้นะอันนี้คือช่วงที่เรายังไม่ได้เป็นโควิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรา work from home มันก็ส่งผลกระทบกับเรื่องการนอนแหละพอทีนี้เราเริ่มเป็นหมอสมมติเริ่มจากแบบเราเป็นผู้เสี่ยงหรือว่าแม้กระทั่งไป
ไปสัมผัส
สัมผัสแล้วก็อันนั้นคือเครียดหนักแหละแต่ว่าแล้วก็เขาก็เรียกไปตรวจ
ค่ะ
พอตรวจปุ๊บผลสวอปอะ positive
อืม
เป็นแล้วแหละแล้วเราแต่ว่าตอนนี้ต้องรอรถพยาบาลต้องอยู่ที่บ้านก่อนหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
นอนยังไงล่ะคุณหมอทีนี้เห็นในทีวีบอกว่าต้องนอนคว่ำหรืออะไรหรือฉันต้องมีท่านอนพิเศษไหมหรือยังไงคะคุณหมอคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าการนอนถ้าเรายังไม่ได้มีอาการอะไรใช่ไหมคะเราพบว่าด้วยเรื่องด้วยโควิด-19
ค่ะ
ตอนนี้อะค่ะ คนไข้กลุ่มหนึ่งเลยค่ะที่แข็งแรงแล้วก็มีอาการน้อยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ไม่ได้มีเรื่องของโควิดที่ไปรบกวนการทำงานของระบบหายใจมากนักอันนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะเพียงแต่ว่าอย่าออกไปไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ลดการแพร่กระจายเชื้อคือใช้ชีวิตปกตินี่หมายถึงว่าไม่ได้ต้องนอนคว่ำไม่ได้ต้องอะไรก็คือ
นอน เออไม่ต้องมานอนอะไรเพลียก็นอน
ค่ะ ก็อาจจะเหมือนเป็นหวัดนะคะหมายถึงว่าอาการก็ดูแลตามอาการเหมือนคล้ายๆมีน้ำมูกหรืออะไรก็รักษาตามอาการไออะไรก็ดื่มน้ำอุ่นอะไรทานยาพาราถ้ามีไข้อะไรอย่างนี้ไปก็ไม่ได้มีการดูแลที่พิเศษอะไรแต่ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการหายใจลำบากเกิดขึ้นแล้วนะคะเชื้อลงปอดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะมี hypoxia หรือว่าภาวะที่ออกซิเจนในเลือดต่ำ
ค่ะ
ถ้าภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำเนี่ยเช่นต่ำค่อนข้างเยอะจาก baseline ถ้าเรารู้ baseline อยู่เนี่ยค่ะเช่น baseline เดิมของแต่ละคนอาจจะ98 99นะคะถ้าลดลงเหลือ94
ค่ะ
93อันนี้ก็คือน่าเป็นห่วงนะคะหรือว่ายิ่งลดลงกว่าต่ำกว่า90นี่คือน่าเป็นห่วงมาก
อื ม อืม
คือถ้าต่ำก็การนอนคว่ำจะช่วย
ค่ะ อืม
นะคะช่วยอะไรอย่างที่เขาบอกว่าร่างกายเรานะคะ
ค่ะ
อวัยวะที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยจะหนักกว่าด้านหลังอยู่แล้ว
ค่ะ ทำไมอะคะคุณหมอ
มันมีหัวใจอยู่ข้างหน้าหัวใจเนี่ยเขาจะเอียงมาข้างหน้าหน่อยนะคะตับเขาก็จะเอียงมาข้างหน้าหน่อย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ในขณะที่ปอดเราเนี่ยค่ะกลีบล่างข้างหลังอะค่ะเขาจะอยู่ชิดกับ
ค่ะ
ผนังช่องอกด้านหลังนะคะทีนี้ถ้าเรานอนหงาย
ค่ะๆ
อวัยวะที่มีน้ำหนักมากกว่าข้างหน้าเนี่ยเขาจะดันลงไป
อืม อ๋อมันจะไปกด
แล้วก็จะทำให้ปอดที่อยู่ด้านหลังอะค่ะเขามี
ปอดอืม
การ เลือดไปเลี้ยงลดลงพอเลือดไปเลี้ยงลดลงเนี่ยการ
ค่ะๆค่ะ
ส่งถ่ายออกซิเจนการแลกเปลี่ยนออกซิเจนอะไรเขาลดลงนะคะ
อืม อืม
มันจะทำให้มีลักษณะเหมือนปอดฟีบ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นการนอนคว่ำ
คว่ำอืม
นะคะจะช่วยให้ปอดในช่วงหลังเนี่ยเขาขยายออกมาได้ดีขึ้นนะคะการแลกเปลี่ยืนก๊าซอะไรก็จะดีขึ้น
อ ม อืม
ยิ่งในคนที่มีภาวะปอดอักเสบแล้วนะคะก็คนที่มีภาวะปอดอักเสบแล้วการที่เพิ่มเหมือนเพิ่มพื้นที่
ค่ะๆ ค่ะ
ในการให้ปอดได้ทำงานได้อย่างเต็มที่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะยิ่งช่วยให้การฟื้นตัวดีขึ้นค่ะ
อืมอืมไม่ได้เฉพาะคนที่ต้องใส่ เครื่องช่วยหายใจแล้วถึงค่อยไปนอนแบบนั้นใช่ไหมหมอ
ไม่ต้อง ค่ะ คนที่มีอาการคนที่เชื้อลงปอดนะคะ
อืม ไม่ยังไม่ต้องใส่ท่อก็นอนได้ถ้าหายใจไม่
ยังไม่ต้องใส่ท่อ ก็ถ้าหายใจไม่สะดวกนะคะก็แนะนำว่าถ้านอนที่ดีกว่าการนอนหงายธรรมดาก็คือการนอนคว่ำแต่ก็ถ้านอนคว่ำก็ไม่ใช่ว่าต้องนอนคว่ำไปตลอด8 ชั่วโมง10ชั่วโมงนะคะเราก็สามารถเปลี่ยนท่าทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือ 2ชั่วโมงก็เปลี่ยนไปนอนตะแคงนะคะได้แล้วก็เปลี่ยนไปนอนตะแคงซ้ายตะแคงขวาแล้วก็ค่อยวนกลับมานอนคว่ำอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อา อื ม ค่ะๆค่ะ ค่ะ ค่ะ อื ม อืมๆ อืมก็แค่หลีกเลี่ยงท่านอนหงาย
ค่ะหลีกเลี่ยง
อ๋ออันนี้เป็นประโยชน์มากก่อนเพราะแต่ก่อนนั้นคือเข้าใจว่าจะต้องเฉพาะเคสหนักๆแล้วก็นอนคว่ำจะต้องมีหลุมมีอะไร
อืม
มก้มหน้าลงไปแบบสปาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ถึงไม่ต้องขนาดนั้นค่ะก็คือจริงๆถ้าเราสามารถนอนคว่ำแล้วก็เอียงคอได้เหมือนถ้านอนคว่ำปกติเลยค่ะ
ค่ะ อาๆเหมือนนอนปกติอา อื
ยังไม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจแต่ว่าถ้ามีภาวะของการที่ติดเชื้อลงปอดนะคะก็
ม ค่ะ อืม
จะช่วย
โอ้โฮอันนี้มีประโยชน์มากสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้ รับการไปรับแล้วเพราะเห็นว่าเชื้อมันตอนนี้มันแบบมันเร็วบางทีมันลงปอดเร็วบางทีอยู่บ้านรอ
ค่ะ ค่ะ
รถพยาบาลหรือรถอะไรมารับเนี่ยอาจจะมีภาวะแบบนี้ก็ใช้วิธีการนอนแบบที่คุณหมอบอกแนะนำได้ถ้ารู้สึกว่าหายใจไม่อิ่มบางคนเดี๋ยวนี้เขาจะมีเครื่องวัดไว้แล้ว
ค่ะ ดีค่ะอันนี้ดีมาก
ถ้าว่าวัดกว่า baseline ของตัวเองก็
ก็ถ้าต่ำลงไปต่ำกว่า 94นะคะก็แนะนำว่าถ้าต่ำกว่า94ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วง
คว่ำเลย ค่ะ
ก็อาจจะต้อง เริ่มนอนคว่ำนะคะ
นอนคว่ำนอนตะแคงนอนคว่ำอยู่บ้างอันนี้ดีแล้วก็สามารถนำปรับไปใช้ได้แม้กระทั่งตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวในการดูแลผู้ที่เริ่มป่วยถ้าเขารู้สึกเหมือนเขาหายใจไม่ค่อยอิ่มอะไรก็ตามลองเปลี่ยนท่านอนให้เขาดูนะคะน่าจะช่วยได้โอ้โฮอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยคุณหมอเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรที่เราต้องดูแลตัวเองในช่วงนี้แล้วก็เรื่องท่านอนก็เป็นอะไรที่กังวลและบางคนก็รู้สึกว่าอาการต้องหนักแล้วแน่ๆแต่จริงๆคือมันมาจากสรีระของเราแบบนี้เลยทำให้ท่าแบบนี้ทำให้เราหายใจได้ดีขึ้น
หายใจดีขึ้นปอดขยายตัวได้ดีขึ้น
การ ปอดขยายตัวได้มันตรงข้ามกับความคิดเราเนาะคุณหมอความคิดเราว่านอนหงายมันจะฮ่าอย่างเงี้ยแต่พอนอนคว่ำมันแบบเหมือนถูกกดหน้าอกดูมันจะหายใจได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าตรงกันข้าม
ค่ะ ตรงกันคืออันนี้เพราะว่าเราโฟกัสที่อวัยวะของเราอันนี้คือปอดเพราะว่าตอนนี้ปอดเราไม่สมบูรณ์ไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเป็นช่วยให้ปอดเราทำงานได้ดีขึ้นวันนี้เรียกว่าได้ประโยชน์และสามารถนำปรับไปใช้สำหรับในทุกๆบ้านที่ตอนนี้มันใกล้ตัวมากจริงๆเราอาจจะเป็นคนที่ติดเชื้อหรือคนใกล้ตัวติดเชื้อในครอบครัวก็ยังก็ได้เราก็สามารถนำเอาข้อมูลนี้ไปปรับใช้แล้วก็เผยแพร่ได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีมากค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือสาระความรู้นะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะอย่างที่บอกค่ะก็จะเป็นในเรื่องราวของการดูแลตัวเองเบื้องต้นและเป็นความรู้ที่เรียกว่าได้ทราบถึงเหตุแล้วก็ความสำคัญและความจำเป็นในการที่นอนท่าคว่ำนะที่เขาแชร์กันในโซเชียลว่าอ๋อมันทำไมมันทำเพราะอะไรและรวมถึงว่าอ้าวไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ใน ICU เราก็สามารถใช้ท่านี้ได้เพื่อทำให้เราเนี่ยหายใจได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีออกซิเจนเนี่ยในปอดการแลกเปลี่ยนก๊าซเนี่ยได้ดีขึ้นด้วยนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับทุกๆคนทุกๆบ้านเลยตอนนี้นะคะวันนี้จุ๊บและคุณหมอลาไปก่อนนะคะพบกับเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับสุขภาพได้ใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ